รถของหนู
เอ้ยพี่กาย UC เข้าแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณ UC 5,000 UC จากพี่สกายด้วยนะครับที่จะให้น้องเปิดรถนะครับ พี่กายมันเข้าไปดูยังไงอะรถอะ
นี่ไงดูขวามือเห็นปะมันจะเป็นแบบเหมือนแบบมันสไลด์สไลด์ไปเรื่อยๆอะ เติมเลย5,000เผื่อได้นะฟุกๆมาได้เลย
โอ้ ย ใช่เหรอมันไม่มีหรอก ก็คือออเดอร์ไปก่อน 5,000 UC
ใช่ออเดอร์ไปเลยเผื่อแบบว่าไปได้เวล5เผื่อไปเวล5เวล6ก็ได้ยังไม่ได้มาก็โอเคนะ
เผื่อได้เหรอ นั่นน่ะเอาดิ
จัดเลยพี่รอดูอยู่
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
หนูได้เหรียญมาความเร็วมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเหรอ
ใช่ใช่เพิ่มไปเรื่อยๆเอ้ยเอ้ยกดอันแรกได้ที่สองเลยเหรอ
ก็ยังไม่ต้องกดรับใช่ไหม
ถือว่าดีนะน่ะ
เออ แล้วเราจะกดรับตอนไหน
ไม่ต้องกดรับอุ้ยเวล3 แล้ว
ไม่ต้อง
โคตรโชคดีอันนี้คือโชคดีนะเนี่ย
จริงหรือไหนดูตรงไหนเวล 3รับ3เนี่ยเหรอ
รู้ปะเนี่ย จริง นี่ไงเราเห็นเกียร์หรือเปล่ามันจะมีเหมือนหลอดเกียร์ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นอ่ะ
ใส่วะหลอดเกียร์ตรงไหนซ้ายขวา
เห็นเปล่า ก็นี่ไงที่มันเป็นวงกลมๆเห็นว่ามันโค้งๆเห็นป่ะมันจะมีเป็นหลอดขึ้นไปเรื่อยๆตอนนี้เราอยู่เวล3แล้ว
อ๋อ
เออถ้าเราถึงเวล8เราได้รับรถอันนี้เลยรถสีม่วงรถสีทองเลยอันนี้ถึงเวล3ถือว่าไม่เกลือนะเนี่ยถือว่าแบบว่ากดทีเดียวขึ้นเลยอะ
อ่ะมีคนล่อซื้อละหนึ่งพี่สกายเข้ามาล่อซื้อละหนึ่ง
จัดเลยกดต่อกดต่อเร็ว
มันบอกว่าล้มเหลวอะ
ล้มเหลวก็กดไปกดไปเรื่อย
พี่สกายหนูเวลสี่แต่เด็กดินเนเวลสี่หนูเวลสี่
ๆเอาว่ะเอาว่ะเอ้ยโชคดีนะเนี่ย ครึ่งทางแล้วนะอันนี้คือครึ่งทางแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยครึ่งทางยังไม่หมด
ใช่
เอ้ย
ที่บอกถ้า5,000 UC เราได้เวล6นี่คือว่าโชคดีแล้วนะคือว่าโชคดีมากๆแล้วนะ
เฮ้ยพี่กายเอาดี
เอาดีเอาดี เฮ้ยถ้าไปเวล8ได้นี่ได้รถเลยนะ
5,000 UC เวลพี่กายหนูเวล5พี่กาย
เฮ้ยเวล5แล้วเหรอ
เวล5เดี๋ยวยังไม่5,000 UC ยังไม่หมดเลยครับได้เวล5แล้วค่ะก็ไม่อยากจะขิงอะครับ
เฮ้ย ของจริง
ของจริงของจริงของจริง
เดี๋ยวตอนนี้มันให้กดรอบละเท่าไหร่ 2,500 ป่ะ
ใช่ตอนนี้ 2,500 หนูเหลืออยู่
เออถ้
2,600
าเรากดรอบแรกได้เวล6เลยก็โอเคถ้าเราไม่ได้ก็ถือว่าเราไม่เกลือนะถือเรามาเวล5ได้นี่โคตรสุดเลยนะ
เออพี่
จริง
5,000 UC ยังไม่หมดเลยได้เวล5แล้วอ่ะพี่กาย
เออได้เวล5แล้วหรือว่าเราจะเก็บ 2,600 ไว้ก่อนก็ได้นะค้างไว้ที่เวล5ก่อน
เออก็ได้ไปต่อพี่กายเราต้องไปต่อหนูอยากดูเวล6
เอาดิ เอาดิถ้าเราได้เวล6ก็ถือว่าสุดแล้ว
โอ้ยล้มเหลวว่ะพี่
โอ้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
5,000 UC ได้5เวลเลยนะเว้ย
5,000 UC ได้เวล5ครับ เอาไงอะครับคนดูไม่อยากจะขิงอะเนาะพี่กายเนาะหนูไม่อยากจะขิงเยอะว่าหนูกลัวแบบว่าต่อไปแล้วมันไม่ได้วะ เดี๋ยวค่อยขิงที่หลังก็แล้วกันแล้ว UC มันจะให้กดเพิ่มขึ้นไปรอบละเท่าไหร่
รอบต่อไปเราต้อง 7,500
โห
เวล7อะรอบละ 15,000
โอ้ยแล้วมันจะพอเหรอ UC หนูน่ะ
5,000 UC อะมาเวล5ได้ก็ถือว่าแบบสุดแล้วอะ
ก็สุดก็สุดแต่ยังไม่ได้ลดน่ะ
ถือว่า ยังไม่ได้ลดไง พี่แทนเพจลาลินช็อปอะ10,000 UC เขาได้เวล8
เอาแล้วเวล7ต้องกด UC รอบละเท่าไหร่
15,000 UC รอบละ 5,000 บาทอะ
อ๋อ 5,000 บาทอ๋อแล้วเขาจะไปเวล 8 ได้ไงละ10,000
รอบละ 5,000 บาท
UC อ่ะ
ไม่ใช่ก็คือว่า เขาจาก4เขาไป8เลยมันแบบมันเหมือนหลอดมันไปถึง8ให้เลยอะโคตรโชคดีอะ
อ๋อ อ๋อก็คือกดปุ๊บแล้วมันเด้งไป8เลยเหรอ
ใช่เด้งไป8ให้เลย มันมีสิทธิ์ที่จะเด้งไป8ให้เลยโดยที่ไม่ต้อง7ก็ได้
เขาถาม โคโชคดีแบบอยากเป็นอย่างนั้นมั่ง
เป็นคนที่2ของประเทศไทยนะที่เราจะกดได้นะ
พี่กายอย่ามาล่อซื้อหนู
ถ้าได้เวล8 นะก็พีคเลยอะ
ห่วย
จริงๆจริงๆนะถ้าทุกคนคิดว่า 5,000 UC ไม่ใช่นะเหมียวเปิดไปแค่ 2,500 ได้เวล5นะเนี่ย
2,500ได้เวล5ครับทุกคน 2,500 ได้เวล5ครับ เดี๋ยวหนูรอเขาเติม UC ให้อยู่
จัดดี
เดี๋ยวขอไปไหว้พระแป๊บนึงได้เปล่า <laughs> อุ้ยเข้าแล้วเข้าแล้ว
เอาวะเอาวะ ตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นว่ะ
นะโมพุทธายะสาธุขอเวล8หน่อยนะคะขอเวล8หน่อยนะคะ ไปต่อพี่กายเราไปต่อ
เอาดิ
เงี้ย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  พี่กายไม่ได้ อีกรอบได้ไหมพี่ต้อยบอกว่าต้องกดยกเลิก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  เวล6ว้าพี่กาย พี่กายมันไม่พอแล้วอ่ะมันได้เวล6อ่ะพี่กาย แบบแค่5,000 UC อ่ะ
เดี๋ยวพี่เติมให้อีก2,500ไป
เย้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 
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า